สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ Click 125i ตัวใหม่เนาะ รุ่น Idle Stop เนาะนี้จอดติดไฟแดงรถดับเองเนาะ จะเป็นล้อแม็กครับรุ่นตัวท็อปนี่สีดำนะครับดำแดง ติดหน้าร้านเลยเนาะนี่ร้านผมเองเนาะ ไมล์รถอยู่ที่ 114 กิโล.8 เนาะ เพิ่งซื้อเมื่อวานนะครับราคา 53,000 เนาะ ตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาจะใช้เหล็กแหลมๆเนาะแทงที่รูกุญแจแทงปุ๊บเขาจะบิดก็เลยสตาร์ทรถหนีไปเลย ดังนั้น ผู้ผลิตเขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจไว้ไหม สังเกตไหมว่าทำไมรุ่นใหม่ๆต้องทำที่ปิดรูกุญแจไว้เพื่อไว้กันขโมยนะครับไม่ให้โจรเอาเหล็กแหลมๆแทงเนาะ แต่นี้โจรก็เอาแม่เหล็กไปเองละถึงปิดมาก็เปิดได้หมดเนาะตอนนี้แก้ไม่ได้ละ การขโมยพิเศษของชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะกดล็อกให้ดู2 ครั้ง ตึ๊กตึ๊ก 2 ครั้งนะครับ นี่กดล็อกนี่รีโมทล็อกกันน้ำเนาะขี่รถตากฝนได้ ขี่รถตากฝนได้เลยเนาะ ขี่รถตากฝนก็เอ้ยโดนรถก็ไม่ดังเนาะ การขโมยทั่วไปโดนรถหน่อยก็จะดังแล้วของผม โดนรถอะไรก็จะไม่ดังจะไม่รบกวนชาวบ้านเนาะฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะไม่ดัง รถจะดังต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับแทงเข้าไป เดี๋ยวผมจะบิดนะฮะนี่สมมุติกุญแจผีแทงเข้าไป แทงปุ๊บแล้วผมจะบิดปุ๊บ ไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุด บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับจะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทนะครับ การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือกันน้ำนะครับขี่รถตากฝนได้การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังแล้วเนาะ เรามาสั่งสตาร์ทที่รีโมทเลยดูกดปุ่มไฟฟ้า2 ครั้งนะครับ สตาร์ทได้เลยเนาะ ถ้าจะกดดับก็กดดับที่รีโมทเลยเนาะ สตาร์ท ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับมีคนใช้กุญแจผีนะครับแทงรูกุญแจรถเรา แทงปุ๊บแล้วมันบิดรูกุญแจมันพังนะครับเขาสตาร์ทไป ในระยะ100 เมตรเราเห็นพอดีเนาะเอ้ยมันมาขโมยรถเราให้กดปุ่มปลดล็อกนะครับรถจะดับเอง แล้วก็ตามไปเอารถมาได้เนาะ ก็การขโมยราคา 1,200 นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com ลองไป search ใน YouTube ดูเนาะพิมพ์ว่าการขโมยรถหรือว่า อยากดูรุ่นอะไรก็พิมพ์ไปเลยเนาะติดก็รับประกันให้ปีหนึ่งจากเว็บกันขโมยรถ .com เนาะ ก็วันนี้ติดไปอีกคันเนาะใหม่เลยเพิ่งออกเมื่อวาน โอเคครับผมครับ